ใช่ไหม ได้ละ โอเค กรอบปีก ปีกอยู่ข้างหลัง
ค่อยปั่นลูก
ของฝรั่งนะเห็นในคลิปฝรั่ง มีท่าประกอบมีอะไร ของไม่เอาเอาเอาหน้ามาหลอกๆนะ
จริงๆต้องมีกล้องอีกตัวหนึ่งไว้ถ่ายข้างนอก
อืม ไม่เราก็ถ่ายสองรอบในถ่ายตรงนี้
เห็นหน้าผมแล้วตอน ประมาณของเนี่ย
อ่าประมาณนี้
เล็งเล็ง
นี่ก่อนก่อนเราทดสอบกล้องก็คือต้องอย่างนี้ ยกยก อย่างนี้ต้องทำแบบช่างนะต้องแต่งให้เหมือน อ่ะเดี๋ยวเขาเข้ามาใกล้ถ้าจะดูอ่ะเอามาห่างนี่ เออ จอดรถไว้แล้วคนลงมาดู
ตัวสูงไม่ได้เปรียบนี้เอง
เออนี่แหละโอ้เพิ่งจะเห็นประโยชน์ของความสูงก็ตอนนี้แหละ <laughs> ไปได้ไปได้
สูงทั้งตระกูลพี่ครอบครัวเนี่ย
อืม เคยดูสีถนนชัยไหม
ได้ครับ
นี่แหละ ตัวสูงๆได้เปรียบตรงนั้นแหละ
อ๋อ
ศรีถนนชัยก็ได้ที่ได้อะไรก็ตอนแมวดิ้นตายไง ตัวก็ใหญ่ เออ
วันหลังต้องแบบว่าทำที่แล้วกล้องมันดูแบบมาตรฐานเนี่ยไอ้ไอ้นี่มันดู
ให้มันดูดีหน่อยนะ
<laughs> ไทยประดิษฐ์เกิน ตรงดีไซน์หน่อยดีไซน์หน่อย
นี่มันจะหลุดยาวพี่
ฮะ
ล้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาเทสทีหลัง คือของพวกนี้ถ้าเราทำแข็งแรงมากมันไม่หลุดมันก็จะพัง ถึงไม่ได้ล็อกตายตัวกับขาเหล็กไง
เพราะว่าขาต้องโยกตลอด
ใช่ แปะไว้แค่ พอมันดูสวยแค่นั้น เออ test ก่อนไหมพี่
ไม่ไปไม่ไป เดี๋ยวเขามาเล่นบาสไม่เอาพี่ไม่เข้าไปนะ ปล่อยเขาลูกปล่อยเขาจะเข้าไปก็ปล่อยน้องพีอยู่นี่
เสียงเสียงเข้าหมดแล้วเนี่ย เสียงเข้าในกล้องหมดนะ
เข้าเข้า
ไม่แน่หรอกเสียงมันปิดทึบนะ
เออนะ ก็น่าจะเข้าอยู่นะ
จะเข้ารูไหน
น้องพีปล่อยเขา
รูที่พี่เจาะระบายอากาศ
มันไม่ใช่ห้องเก็บเสียงอะไรขนาดนั้น
ถ่ายสาวอาบน้ำ ร้อย ตั้งที่เดิม
ได้ยัง
ยังยัง
ดูเครื่องบินนี่ลูกเครื่องบินจะขึ้นแล้วน้องพีออกถอยลุงสิถอยลุง
หมูหลบแล้ว
พีถอยลุงสิ
ขึ้นที่เดิม
ตั้งที่เดิมเลย ไม่มีตรงได้
ต้นไม้ไงต้องเผื่อด้วยไงเผื่อเลี้ยวเผื่ออะไร
แต่มือผมเล็กนะ จะเข้าออกลำบาก
พร้อมแล้ว
ระวัง
เปิดสัญญาณว่าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปที่เดิมที่เดิม
เอาเบรกแล้วหลบแล้วขึ้นขึ้นแล้วตัวอย่าง แล้ว
อ่าที่เดิม
ลบลบกันไปเลย ใหญ่นะ ไม่ดื้อไม่ดื้อแล้วลงบินได้
อ่าอ่า
ด้านดูดูดู
การการลมมัน
ดู
อ๋อมัน ให้ผ่านเราแล้วถ่ายหน้าเราตรงๆเลย
ตีลังกาเลย เครื่องบินจริงทำด้วยอะไรอ่ะเนี่ย
อย่าเข้ามาเข้ามา
เมื่อกี้ตีลังกาเลย
ปากกระคอขาด
เบรกไม่ดีตีลังกาปุ๊บ
ง่ายแหละครับพวกมึงยังอยู่เงี้ยแหละมันถึงเบรกไม่ดี
อันนี้มันตีลังกาอันนี้ทำด้วยอะไรเหรอ
ไม้กับโฟม อย่าบีบอย่าบีบดูเฉย
หักได้ด้วยนะ
เออจะหักทำไมล่ะหักจ่ายมาสองหมื่นห้า
นั่นแหละเมื่อกี้เมื่อกี้เบรก
ไม่ใช่หัก
มันเบรก ตีตีลังกาเลย
นะ
จะไปแล้ว
ลองใหม่ปิดพี่กัน
นั่นแหละนะมันมี
ปิดเลย อ่าลงมา ค่อยๆชักเสาลงมา ชักจากข้างล่างเออ
เติมน้ำมันแล้วเติมน้ำมันแล้ว
เอาเอามาลองเปลี่ยนท่าใหม่
เครื่องบิน เอออยากเครื่องบินหลาย ก็มีนะ
โอ้โหลูกน้องตามเพียบเลย
เอ ง
เทียบเลยนะ เดี๋ยวถ่ายมุมใหม่ทำมุมใหม่
ทำเองก็ได้แล้วล้อมันออกมา ล้ออะไรก็ได้ทำเป็นของ เล่นล้อมันหายก็เอาล้อข้างหน้ามัน เสียบว้าย
อ่ะเอ้ยหลบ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 มันจะทำงานแล้วหลบแล้ว
ว้าย จะไปแล้ว โอเคโกชุด
อืม
ไอ้บอลเมื่อกี้แม่ก็ตลกเมื่อกี้เบรกเอฟตีลังกาไว้เบรกไม่ดีตีลัง
โอ้โหหลบหลบแล้วหลบหลบทำงานไม่สะดวก
โอ้โหฮะ
เอออยู่ไกลๆก็เห็น
เฮ้ย
อืมอันนี้ต้องเอาใส่ใส่ ปีกไว้ที่ปีกหรือเปล่าแล้วก็กดเอียงๆไว้
มาดูกันเถอะเร็ว
ฮะ
จะไปแล้ว
อะไรนะ ติดอย่างนี้อ่ะ
ไอ้บอสไปไหน
มันต้องออกข้างนอกดิมันจะเห็นเห็นปีกอย่างนี้เห็นปีกด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ย
บ้านข้าอยู่ปฐมเนาะ
อ่าลองเช็คดู เช็คแล้วก็กดไว้ก็เอา memory ใหม่นะบันทึกไปก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆกดถ่ายใหม่ วาง
มันจะไปเลยเว้ย แล้ว ถ้าเกิดมันมาทางนี้แล้วเว้ยมันถ้าเกิดมันมา เออถ้าเกิดมันแบบ
นี่ใส่นี่
อาเจ็บวกวกบานเลย
ตรงตาลก่อน
ที่มากลาน เรานั่งวันนี้เราก็ดูสนุก ที่เรากางเกงไอ้บอลตอนเมื่อวานนั้นอะหามแม่งเหลืองหามแม่งเหลือง ไม่กลัวไม่เอาดีกว่า เฮ้ยมันเตะไข่ไม่เห็นเลย
แล้วค่อยไปตัดต่อลงแผ่นนะ
พี่ จักรยานคันนี้กี่บาท สามสิบบาท สามล้านเนี่ย เมื่อเขาไม่มีโซ่ เฮ้ยมันถอดออกทำไมตะปีก ตะปีกนี่ถ้าเกิดเรานั่งอย่างนี้แล้วแล้วมันก็แบบอ้าหายแต่เต้าแต่เต้าหู้มันมันมาชน
ต้อง ปิดเทปไว้ข้างล่าง
ขาด อ้าว เอ๊ะ เฮ้ย
เอ๊ะ นี่อันเนี้ยอันเนี้ยเมัน
กินแล้วง่วงด้วย เอาเลย ข้าวมื้อแรกพี่มันอยู่ประมาณสองทุ่ม
ทำไม่ได้ เหมือนที่ทำงานบาร์นะ
อืม
กินแต่เหล้าข้าวไม่กิน
ผมกาแฟแล้วผมก็ไม่อยู่ด้วย ต่อไป